วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการทำสมาธิในมุมที่อาจจะเอ่อต่างออกไปสักหน่อยนะครับ
ค่ะ
คือปกติเราจะมองว่ามันเป็นการสร้างหรือเพิ่มทักษะอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหมือนต้องพยายามต้องเก่งขึ้น
ใช่ แต่แนวทางที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยเขานำเสนอว่ามันคือกระบวนการปล่อยวางทีละขั้นตอนเลย
อืม
โดยมีเป้าหมายที่เรียบง่ายมากครับ คือการเข้าถึงความสงบ ความนิ่ง แล้วก็ความใสของจิตใจ
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญของแนวทางนี้ที่มาจากหนังสือ The Basic Method of Meditation ของพระอาจารย์พรหมวังโสนะคะ
ครับผม
คือคำว่า ความเต็มใจที่จะสละ
ความเต็มใจที่จะสละ
ค่ะ เขาบอกเลยว่าการจะเข้าถึงสมาธิขั้นลึกๆได้เนี่ย ไม่ใช่เพราะเราเก่งขึ้นนะ
อ้าว แล้วมาจากอะไรครับ
แต่เป็นเพราะเรายอมทิ้งภาระทางใจออกไปต่างหาก เหมือนเราแบกกระเป๋าเดินทางหนักๆมาหลายใบเลย
อืม เห็นภาพเลยครับ
แล้วเราก็แค่ค่อยๆ วางมันลงทีละใบ ทีละใบ
เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่น่าสนใจมากเลยครับ งั้นวันนี้เรามาลองแกะรอยการเดินทางนี้กันดู ว่าเราจะต้องวางกระเป๋าใบไหนลงบ้าง และจะวางมันลงได้ยังไง
ได้เลยค่ะ
เริ่มจากกระเป๋าใบแรกที่ดูเหมือนจะหนักที่สุดเลย นั่นคือเรื่องของเวลาครับ
เวลาหมายถึงอดีตกับอนาคตเหรอคะ
ใช่เลยครับ แนวคิดแรกที่เขาพูดถึงเลยคือ การปล่อยวางอดีตและอนาคต ในคู่มือบอกชัดเจนมากว่า ระหว่างที่เรานั่งสมาธิ เราต้องกลายเป็นคนไม่มีประวัติศาสตร์
โห ไม่มีประวัติศาสตร์เลย
ไม่มีเรื่องราวเบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัวหรือความทรงจำต่างๆ
อืม
เขาใช้อุปมาที่ผมว่าแบบเห็นภาพมากเลย คือจิตใจเราควรเป็นเหมือนห้องบุฉนวนกันเสียง
ห้องบุฉนวนกันเสียงมันเป็นยังไงอะคะ
ก็คือพอมีความคิดหรือประสบการณ์อะไรเข้ามาปุ๊บ มันจะกระทบผนังแล้วก็หยุด
อ๋อ
หยุดอยู่ตรงนั้นเลย ไม่สะท้อนกลับไปกลับมา ไม่ดังก้องอยู่ในหัวเหมือนที่เราเป็นกันปกติ
เก็ตเลยค่ะ ปกติในหัวเรามันเหมือนห้องโถงโล่งๆ ที่เสียงมันก้องไปหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ คิดเรื่องหนึ่งแล้วมันก็ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งไม่หยุดหย่อน
แล้วแล้วเหตุผลที่เขาให้เราทิ้งอดีตนี่มันคืออะไรคะ เพราะหลายคนก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เราต้องเรียนรู้จากอดีตไม่ใช่หรอ
นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ ในหนังสือเขาชี้ให้เห็นเลยว่า ความทรงจำของเราเนี่ยมันเชื่อถือไม่ค่อยได้
อ้าวเหรอคะ
ครับ เขาเปรียบเทียบกับพยานที่เห็นอุบัติเหตุทางรถยนต์เดียวกัน แต่กลับให้การต่างกันลิบลับเลย
ทั้งๆที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ดังนั้นการที่เราพยายามจะกลับไปแก้ปัญหาในอดีตด้วยการคิดวนไปวนมา มันก็เหมือนการพยายามแก้โจทย์ด้วยข้อมูลที่มันผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนๆอยู่แล้ว
ซึ่งมันก็จริงนะ คนสองคนจำเหตุการณ์เดียวกันไม่เหมือนกันเลยจริงๆ
ครับ
คำแนะนำของเขาเลยค่อนข้าง เอ่อ เด็ดขาดมากคือให้ฝังมันไปเลย เหมือนกับโลงศพของช่วงเวลาที่ตายไปแล้ว
โหใช้คำว่าโลงศพเลยอะ
ใช่ค่ะ คือต้องไม่ไปแบกโลงศพของเมื่อวานให้มันหนักบ่ายต่อไปปล่อยให้มันจบไปเลย
ฟังดูโหดแต่ก็ตรงไปตรงมาดี แล้วฝั่งอนาคตล่ะครับ ความกังวล การวางแผนต่างๆ ที่เราทำกันตลอดเวลา
อันนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ เขาหยิบคำสอนของพระพุทธเจ้ามาพูดว่า ไม่ว่าท่านจะคิดว่ามันจะเป็นอย่างไร มันจะเป็นอีกอย่างเสมอ
โอ้โห อันนี้จริงมาก
จริงมากใช่ไหมคะ เราวางแผนทุกอย่าง แต่สุดท้ายมันก็ไม่เคยเป็นไปตามแผนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่เคยเลย
ในหนังสือมีเรื่องเล่าของผู้ชายคนหนึ่งที่ไปเข้าอบรมภาวนาสิบวัน เขาเจ็บปวดทรมานมากจนอยากจะกลับบ้านทุกวันเลยค่ะ
แล้วเขาทำยังไงครับ อยู่ต่อเหรอ
อาจารย์ผู้สอนก็จะบอกเขาแค่ว่า อยู่อีกแค่วันเดียว เดี๋ยวความเจ็บปวดมันก็จะหายไป
เป็นการให้ความหวังไปเรื่อย
ใช่ค่ะ เขาก็ทนอยู่ต่อนะ แต่ความเจ็บปวดมันก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ จนเขาสิ้นหวังแล้ว
ๆ อ้าว
แต่พอถึงวันสุดท้ายของคอร์ส สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คือความเจ็บปวดทั้งหมดมันหายไปแบบปลิดทิ้งจริงๆ
หายไปเฉยๆเลย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้มันสอนว่าการคาดการณ์อนาคตของเรามันเชื่อถือได้เลยจริงๆ
เรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับอีกแนวคิดหนึ่งที่ผมว่าทรงพลังมากเลยนะ คือที่เขาบอกว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการทำสมาธิที่ล้มเหลว
อื
อันนี้ผมว่าช่วยปลอบใจคนที่รู้สึกท้อแท้ได้เยอะเลยนะ
ม ใช่ค่ะ ประโยคนี้ดีมาก เขาเปรียบเทียบกับการรับเช็คเงินเดือน
รับเช็คเงินเดือน
ค่ะ เหมือนเราทำงานวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสก็ไม่ได้เงินสักบาท อาจจะรู้สึกท้อว่าทำไปทำไมเนี่ย
ครับ ทำฟรี
แต่พอถึงวันศุกร์เราก็ทำงานเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ แต่กลับได้เช็คเงินเดือนก้อนโต
อ๋อ
การทำสมาธิวันที่มันยากลำบาก ฟุ้งซ่านหรือเจ็บปวด
ครับ
มันก็เหมือนวันทำงานปกติที่เรากำลังสะสมเหตุปัจจัย สร้างกำลังให้จิตใจ
อ๋อ คือเรากำลังทำงานอยู่นั่นเอง
ถูกต้อง ส่วนวันที่เรานั่งแล้วสงบสุข มันก็คือวันเงินเดือนออก
<laughs> ผมชอบการเปรียบเทียบนี้มากเลยนะ มันเปลี่ยนมุมมองไปเลย แต่ว่าในทางปฏิบัติล่ะครับ มันทำใจให้เชื่อแบบนั้นยากนะ
อืม
เวลาที่เรานั่งและมีแต่ความฟุ้งซ่านหรือความเจ็บปวด มันจะรู้สึกเหมือนทำงานฟรีไปเรื่อยๆ เราจะสร้างกำลังใจให้ตัวเองเชื่อว่าวันเงินเดือนออกกำลังจะมาถึงได้ยังไงครับ
นั่นคือจุดที่ศรัทธาในกระบวนการเข้ามามีบทบาทค่ะ
ศรัทธา
คือการเชื่อมั่นว่าทุกขณะที่เรานั่ง แม้จะรู้สึกว่าไม่ได้อะไรเลย แต่มันคือการสร้างเหตุ คือการฝึกฝนกล้ามเนื้อของจิตใจอยู่เสมอ
มันออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่การสูญเปล่า แค่ผลของมันอาจจะยังไม่ปรากฏในทันที เหมือนการหยอดกระปุกทุกวันวันละบาทสองบาท
ครับ
ไม่รู้สึกว่ารวยขึ้น แต่พอสิ้นปีมาทุบกระปุกดูอาจจะตกใจกับเงินที่เก็บได้เลยก็ได้
โอเคครับ กระเป๋าใบแรกที่เราต้องวางลงคือเวลาทั้งอดีตและอนาคต
ค่ะ
พอเราวางมันลงได้แล้ว พยายามอยู่กับปัจจุบันขณะ แต่กระเป๋าใบต่อไปที่หนักไม่แพ้กัน ก็คือเสียงพูดในหัวของเราเอง
โอ้โห ใบนี้หนักจริง
ถึงตัวจะนิ่ง แต่ในหัวนี่เสียงดังมากเลยครับ เหมือนมีคนคอยวิจารณ์ทุกอย่างตลอดเวลา ในหนังสือเล่มนี้เขาจัดการกับเสียงวิจารณ์ภายในนี้ยังไงครับ
เขาใช้อุปมาที่ส่วนตัวคิดว่าสุดยอดมากเลยนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าเสียงในหัวเราเนี่ยเหมือนผู้บรรยายการแข่งขันกีฬาทางทีวีเลย
ผู้บรรยายกีฬา
ใช่ค่ะ เราจะเลือกดูเกมเงียบๆ รับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามเฉยๆ ก็ได้
อืม
หรือจะเลือกเปิดเสียงผู้บรรยายที่เต็มไปด้วยความคิดเห็นส่วนตัว อคติแล้วก็การวิเคราะห์ตลอดเวลาก็ได้ พอคิดแบบนี้แล้วมันเหมือนเรามีทางเลือกขึ้นมาทันทีเลยนะ
จริงเลยครับ เหมือนเวลาเราจะ present งานใหญ่ๆ ความคิดที่ว่า ถ้าทำพลาดล่ะ คนอื่นจะคิดยังไง มันดังกว่าเสียงซ้อมของเราอีก
ใช่ใช่
ทั้งๆที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำ เสียงพากย์ในหัวนี่มันสร้างเรื่องเก่งจริง
ถูกต้องค่ะ แล้วประเด็นที่น่าทึ่งคือเขาชี้เลยว่า เสียงพูดในใจนี่แหละ ที่เป็นต้นตอของปัญหาในชีวิตเกือบทั้งหมดเลย
ๆ ทั้งหมดเลยเหรอครับ
เกือบทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความหลง ความโกรธ ความยึดติด ความกลัวหรือความวิตกกังวล
อืม
มันมาจากเสียงพากย์ในทางนั้น เป้าหมายของการปฏิบัติก็คือการเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น โดยการเฝ้าดูเกม โดยปิดเสียงพากย์พวกนั้นซะ
เพราะเสียงพากย์ไม่ใช่ตัวเกม
ถูกต้อง มันเป็นแค่ความคิดเห็นเกี่ยวกับเกมเท่านั้นเอง
ฟังดูดีมากเลยครับ แต่คำถามคือ แล้วเราจะปิดเสียงมันได้ยังไง มันเหมือนมีสวิตช์เปิดปิดเหรอครับ
ถ้ามีก็ดีสิคะ <laughs> วิธีหนึ่งที่เขาแนะนำคือการจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะให้ใกล้ชิดมากๆ
ครับ
จนไม่มีช่องว่างให้เสียงวิจารณ์แทรกเข้ามาได้เลย
จดจ่อมาก
ค่ะ เขาเปรียบเหมือนการเป็นเจ้าบ้านในงานเลี้ยง ที่ต้องคอยต้อนรับแขกที่เดินเข้ามาทางประตู
ๆ ครับ
เราไม่สามารถหยุดคุยกับแขกคนใดคนหนึ่งนานๆได้
ทำไมล่ะครับ
เพราะจะทำให้เราพลาดการต้อนรับแขกคนถัดไปที่กำลังเดินเข้ามาพอดี
อ๋อ
การรับรู้ในแต่ละขณะก็เหมือนแขกที่เข้ามาไม่หยุด ถ้าเรามัวแต่ไปคุยหรือคิดวิจารณ์ประสบการณ์ที่เพิ่งผ่านไป เราก็จะพลาดประสบการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในวินาทีนี้
เป็นการฝึกให้ความสนใจของเราฉับไวขึ้นสินะครับ เหมือนกับเราต้องทำงานยุ่งจนไม่มีเวลามานั่งคิดเรื่องอื่น
อารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีอีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือการหัดสังเกตช่องว่าง ระหว่างความคิด
ช่องว่าง
ใช่ค่ะ ในคู่มือบรรยายว่าความเงียบนั้นขี้อายมาก
ขี้อาย
ค่ะ ถ้ามันได้ยินเราพูดถึงมัน เช่น คิดว่า โอ้ ในที่สุดก็เงียบแล้ว
อ่า
มันจะตกใจแล้วหายไปทันทีเลย
<laughs> เหมือนเราไปจ้องมันมากเกินไป
ใช่ค่ะ วิธีการคือแค่สังเกตเห็นมันเบาๆ สังเกตช่วงเวลาสั้นๆ ที่ความคิดหนึ่งจบลงไปแล้ว และอีกความคิดหนึ่งยังไม่เริ่มขึ้น
ครับ
นั่นแหละคือความเงียบ ช่วงแรก ๆ มันอาจจะสั้นมากแค่เสี้ยววินาทีแต่การที่เราทำความคุ้นเคยกับมันบ่อยๆ
อืม
จะทำให้ช่องว่างแห่งความเงียบนี้ค่อยๆ ยาวนานขึ้นเอง
แล้วความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงครับ ตอนที่เงียบจริง
ความรู้สึกที่ได้มันจะเหมือน การได้ปลดเป้หนักๆที่เราแบกมาหลายสิบปีลงจากหลัง
โห
มันคือความรู้สึกโล่งและเป็นอิสระอย่างมหาศาลเลยค่ะ
พอในหัวเราเงียบแล้ว มันเหมือนมีพื้นที่ว่างเกิดขึ้น แล้วเราจะเอาความสนใจของเราไปวางไว้ตรงไหนต่อครับ เพื่อไม่ให้ความคิดฟุ้งซ่านมันกลับมาอีก
คำถามดีมากค่ะ ในแนวทางนี้บอกว่าให้เรานำความสนใจทั้งหมดมารวมไว้ที่จุดเดียวที่เรียบง่ายที่สุด
ครับ
นั่นก็คือลมหายใจค่ะ
ลมหายใจ
เขาเปรียบว่าปกติแล้วประสาทสัมผัสทั้ง หก ของเรา มันเหมือนมีโทรศัพท์ หก เครื่องวางอยู่บนโต๊ะทำงาน แล้วมันก็ดังขึ้นพร้อมกันหมดเลย
อ๋อ ทั้งรูปเสียง กลิ่น รส สัมผัสความคิด
ใช่ค่ะ วุ่นวายมาก การมารับรู้ลมหายใจก็เหมือนกับการที่เราเลือกรับโทรศัพท์แค่สายเดียว เป็นสายส่วนตัวของเรา
คือการปล่อยวางความหลากหลายเพื่อเข้ามาสู่ความเป็นหนึ่งเดียวนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ และคำแนะนำที่สำคัญมากๆมากๆในขั้นตอนนี้คือ อย่าพยายามไปควบคุมลมหายใจเด็ดขาด
อืม อันนี้ยากเลย
ให้เราเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์เหมือนเราเป็นผู้โดยสารที่นั่งอยู่บนรถ แล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง
ครับ
เราแค่ดูทิวทัศน์ที่มันผ่านไปเฉยๆ ไม่ได้พยายามจะไปบังคับพวงมาลัยรถแทนคนขับ
แต่ปกติเราจะเผลอไปบังคับมันตลอดเลยนะครับ พอเริ่มดูลมหายใจปุ๊บ มันจะรู้สึกเกร็งๆ เหมือนต้องหายใจให้ดีขึ้นมาทันที
นั่นคือความเคยชินของจิตที่ชอบทำค่ะ
อ๋อ
สิ่งที่เราต้องฝึกคือการวางการควบคุมลง แล้วสนใจแค่ประสบการณ์ของลมหายใจ
ประสบการณ์ไม่ใช่ตำแหน่งเหรอครับ อย่างปลายจมูกหรือหน้าท้อง
เขาบอกว่าให้วางเรื่องตำแหน่งไปก่อน สนใจแค่ประสบการณ์ตรงๆเลย แค่รับรู้ว่า ตอนนี้กำลังหายใจเข้า หรือตอนนี้กำลังหายใจออก เรารู้สึกถึงมันอย่างไร ประสบการณ์ตรงนั้นแหละคือสิ่งที่เราเฝ้าดู
น่าสนใจมากครับ เป็นการเปลี่ยนโฟกัสไปเลย แล้วพอดูลมหายใจแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
มันจะลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ จากแค่การเฝ้าดูเฉยๆ มันจะกลายเป็นการจดจ่ออย่างต่อเนื่องเต็มรูปแบบ
เป็นรูปแบบ
คือเราจะเห็นทุกขณะของลมหายใจเข้า ตั้งแต่เริ่มต้น กลางไปจนสุดลม เห็นช่วงที่ลมหยุดนิ่งสั้นๆ แล้วก็เห็นลมหายใจออกตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ละเอียดมาก
พอถึงจุดนี้สิ่งที่น่าสนใจมากคือ ความรู้สึกว่ามีเราที่เป็นคนดูหรือผู้กระทำมันจะเริ่มเลือนหายไป
ผู้กระทำเลือนหายใบ้ มันเป็นยังไงครับ ผมยังนึกภาพไม่ออก
มันเหมือนกับว่าการกระทำกับการรับรู้มันรวมเป็นสิ่งเดียวกันไปเลย
อืม
ไม่มีคนดู ไม่มีสิ่งที่ถูกดู มีแต่กระบวนการของลมหายใจที่ดำเนินไปเอง แล้วลมหายใจในตอนนั้นมันจะกลายเป็นสิ่งที่สวยงามและละเอียดอ่อนมาก
สวยงาม
ค่ะ จนในที่สุดมันก็จะหายไป
ลมหายใจหายไป เดี๋ยวแบบนี้เราก็หยุดหายใจนะสิครับ
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ ร่างกายยังหายใจอยู่ตามปกตินะคะ แต่จิตของเรามันละเอียดเกินกว่าจะรับรู้ลมหายใจทางกายได้แล้ว
อ๋อ
และสิ่งนี้จะนำไปสู่ปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งมากที่เรียกว่า นิมิต
นิมิต
ซึ่งแปลว่าเครื่องหมายทางจิต ในหนังสือใช้อุปมาที่คลาสสิกมากคือรอยยิ้มของแมวเชสเชียร์ในเรื่องอลิสในแดนมหัศจรรย์
อ๋อ ที่ตัวแมวค่อยๆหายไปแต่รอยยิ้มยังรออยู่
ใช่เลยค่ะ ลมหายใจก็คือตัวแมว พอลมหายใจหายไป สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือรอยยิ้มของมัน
ซึ่งก็คือนิมิต
ใช่ค่ะ มันคือสภาวะของความงามหรือความสุขทางใจล้วนๆ ที่ปรากฏขึ้นมาเอง อาจจะเป็นแสงสว่างที่สวยงาม หรือความรู้สึกสงบสุขอย่างเข้มข้น
ครับ
นี่คือตัวของจิตเองที่ปรากฏตัวขึ้นมา เป็นอิสระจากประสาทสัมผัสทั้งห้าอย่างสิ้นเชิง
โอ้โห พอฟังเรื่องนิมิตแล้วมันเหมือนกับเป็นอีกมิติหนึ่งของการรับรู้เลยนะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยตาเนื้อ แต่เป็นสิ่งที่จิตสร้างขึ้นเอง
ถูกต้องค่ะ
แล้วจากประตูที่เรียกว่านิมิตนี้ มันจะพาเราไปที่ไหนต่อครับ
นิมิตนี่แหละค่ะ คือประตูสู่สภาวะที่เรียกว่าฌาน
ฌาน
ซึ่งเป็นสมาธิขั้นลึกมากๆ กระบวนการก็คือการปล่อยให้จิตของเราค่อยๆ หลอมรวมเข้ากับความงามของนิมิตนั้น
ครับ
แต่ที่ประตูทางเข้านี้ เขาก็บอกว่ามีผู้คุมประตูสุดโหดสองอย่างรออยู่
มีอุปสรรคอีก
ค่ะ คือความตื่นเต้นดีใจและความกลัว
ความตื่นเต้นนี่พอเข้าใจได้นะครับ พอเจออะไรดีๆ แบบนี้ก็ต้องดีใจเป็นธรรมดา
ใช่ค่ะ แล้วความคิดที่ว่า ว้าวสำเร็จแล้ว เราทำได้แล้วนี่แหละค่ะ คือตัวทำลายความนิ่งสงบในทันที
อ๋อ
เหมือนเราส่งเสียงดังในห้องที่เงียบสนิท ความเงียบนั้นก็หายไปเลย
ครับ
แต่ที่เขาบอกว่าเป็นอุปสรรคที่ใหญ่กว่า และลึกซึ้งกว่าก็คือความกลัว
กลัวอะไรครับ กลัวสภาวะนั้นเหรอ
มีทั้งความกลัวต่อพลังและความสุขคลุมมหาศาลของสภาวะฌานที่มันเอ่อเกินกว่าที่เราเคยเจอมาในชีวิต
ครับ
และที่สำคัญที่สุดคือความกลัวที่จะต้องสละการควบคุมโดยสิ้นเชิง
สละการควบคุมอีกแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะเมื่อเข้าสู่ฌานผู้กระทำหรือตัวตนที่คอยสั่งการของเราจะหายไปโดยสมบูรณ์
เดี๋ยวสิครับ ที่บอกว่า พอเข้าฌานแล้วผู้กระทำจะหายไปโดยสมบูรณ์ แต่เรายังรับรู้ทุกอย่างเต็มที่ ฟังดูขัดแย้งกันและ ก็น่ากลัวนิดๆนะครับ
ค่ะ
มันเป็นสภาวะแบบไหนกันแน่ครับ การไม่มีคนควบคุมแต่ยังตื่นรู้อยู่เนี่ย
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ มันเป็นสภาวะที่ไม่เหมือนประสบการณ์อื่นใดในชีวิตเลยจริงๆ
ครับ
เราจะยังรับรู้ทุกอย่างเต็มร้อย แต่เจตนงหรือความสามารถในการตัดสินใจสร้างความคิดมันจะหยุดนิ่งไปโดยสิ้นเชิง
คือคิดไม่ได้
คิดไม่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียวค่ะ มันคือการถูกปลดออกจากการควบคุมทั้งหมด แต่ยังคงตื่นรู้อย่างสมบูรณ์
โห
ซึ่งสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วการสูญเสียการควบคุมนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
จริงครับ แล้วเราจะผ่านความกลัวนี้ไปได้อย่างไรครับ
วิธีเดียวคือความเชื่อมั่นในกระบวนการและในคำสอน
ศรัทธาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ต้องวางใจและปล่อยให้สภาวะนั้นโอบรับเราเข้าไป มันเหมือนการกระโดดลงไปในอ้อมแขนของใครสักคนที่ไว้ใจอย่างเต็มที่
แล้วในสภาวะฌานนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ มันเหมือนการหลับหรือการเข้าภวังค์ไหม
ไม่เลยค่ะ เขาเน้นย้ำมากว่ามันไม่ใช่การเข้าภวังค์หรือหลับไปแต่มันคือการตื่นรู้ในระดับที่สูงมากๆ
ครับ
และมันจะคงอยู่นานมาก เป็นชั่วโมงชั่วโมง ไม่ใช่แค่นาทีสั้นๆ
เป็นชั่วโมงเลยเหรอครับ
ค่ะ ในสภาวะนั้นจะไม่มีความรู้สึกทางกาย ไม่ได้ยินเสียงจากภายนอก ไม่มีเวลาและไม่มีความคิดใดๆเกิดขึ้นเลย
แล้วเหลืออะไรครับ
เหลือเพียงการรับรู้หนึ่งเดียวที่เป็นสุขอย่างต่อเนื่องและไม่เปลี่ยนแปลง เป็นความสงบที่แท้จริง
ฟังดูแล้วเป็นการเดินทางที่ลึกซึ้งมากจริง ๆ นะครับ ทั้งหมดนี้มันมันหมายความว่าอย่างไรกันแน่
อืม
เราได้เห็นเส้นทางที่เริ่มต้นจากคำสั่งง่าย ๆ แต่ทำได้ยากนั่นคือ การปล่อยวาง
ใช่ค่ะ
ปล่อยวางอดีตและอนาคต ปล่อยวางเสียงวิจารณ์ในหัว ปล่อยวางการรับรู้ทางกาย ปล่อยวางลมหายใจ และท้ายที่สุดคือ ปล่อยวางการควบคุมทั้งหมด
อืม
เป็นการเดินทางเข้าสู่ภายในด้วยการถอดถอนสิ่งต่างๆ ออกไปทีละชั้น
ใช่ค่ะ แล้วมันก็จุดประกายคำถามที่สำคัญมาก ซึ่งนอกเหนือไปจากการนั่งสมาธิด้วยนะ
ยังไงครับ
คือวิธีการทั้งหมดเนี้ยมันถูกวางกรอบไว้ในฐานะการปลดเปลื้องภาระของจิตใจ ซึ่งมันชี้ให้เราเห็นว่า
ครับ
กิจกรรมทางจิตส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นการวางแผน การจดจำ การวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองและคนอื่น มันล้วนเป็นเหมือนเป้หนักๆที่เราแบกติดตัวไว้ตลอดเวลาดูไม่รู้ตัวเลย
จริงด้วย
การปฏิบัติสมาธิตามแนวทางนี้มันก็เลยเหมือนการฝึกวางเป้ใบนั้นลงชั่วคราว เพื่อให้จิตใจได้พักผ่อนอย่างแท้จริง
ข้อคิดสุดท้ายที่น่าเก็บไปไตร่ตรองคือ ในคู่มือย้ำอยู่เสมอว่า ผู้กระทำต้องหายไปก่อน สภาวะที่ลึกซึ้งจึงจะปรากฏขึ้นได้
ค่ะ
มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่า มันอาจจะเป็นอย่างไรหากเราลองนำแนวคิดของการกระทำให้น้อยลง และการรับรู้อย่างสงบนิ่งให้มากขึ้น ไปปรับใช้กับแง่มุมอื่นๆในชีวิตประจำวันของเราบ้าง
อืม
ไม่ใช่แค่ตอนนั่งหลับตาเท่านั้น บางทีปัญหาที่ซับซ้อนที่สุดอาจจะคลี่คลายได้ด้วยการเราหยุดทำอะไรบางอย่างกับมันก็เป็นได้นะครับ
เป็นแง่คิดที่ดีมากเลยค่ะ